วันนี้เราจะมาพูดถึง Narita Brian ม้าตัวใหม่ที่กำลังเข้ามาในเกม Uma Musume Pretty Derby ในเซิร์ฟ Global นี้นะครับผม โดย Narita Brian นั้นเนี่ยจะเป็นม้าที่มีความสามารถสูง และมีความแข็งแกร่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีใครที่อยากจะทำการดึงออกมานะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า Narita Brian นั้นเนี่ยมีความสามารถและมีความพิเศษเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดย Narita Brian นั้นนะครับผมจะมีค่า growth rate ที่ดีมากๆเอาเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่ามีค่า growth rate ในเรื่องของค่า speed เนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีในส่วนของค่า growth rate ที่เป็นในส่วนของ stamina อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ Narita Brian นะครับผมจะสามารถทำการวิ่งหญ้าเนี่ยอยู่ในระดับ A ครับแต่ถ้าว่าวิ่งดินนี้เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ G นั่นเองครับผมส่วนทางด้านระยะในการวิ่งนะครับผม Narita Brian เนี่ยสำหรับในค่าของการวิ่งสั้นนะครับผมจะอยู่ที่ F ค่าของการวิ่งระยะไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ B นะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่าในการวิ่งระยะกลางนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ A ครับเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับการวิ่งระยะไกลเนี่ยก็เป็นระดับ A เช่นเดียวกันครับผมสำหรับในส่วนของแผนการวิ่งนะครับ Narita Brian นั้นเนี่ยสำหรับแผน front นะครับผมจะมีค่าการวิ่ง front เนี่ยอยู่ที่ระดับ G ครับผมส่วน pace นะครับจะอยู่ที่ A นั่นเองนะครับผมแล้วก็แผนการวิ่งแบบ late นะครับก็จะอยู่ที่ A ส่วนแผนการวิ่ง N นะครับผมก็จะอยู่ที่ระดับ D นั่นเองนะครับผมซึ่งในตรงนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีเราดูถึงความสามารถของ Narita Brian นั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Narita Brian นั้นนะครับผมสามารถวิ่งได้ทั้งหมด สาม ระยะนะครับนั่นก็คือไมล์กลางและไกลนะครับส่วนแผนการวิ่งนั้นเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งแผน pace rate และสามารถที่จะทำการปรับในส่วนของแผนการวิ่งเป็นแบบเอ็นได้อีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Narita Brian เนี่ยจึงสามารถที่จะทำการวิ่งได้อย่างหลากหลายเป็นเอามากๆเลยครับผมเป็นม้าที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับเรามาดูในส่วนของสกิลต่างๆของ Narita Brian กันดีกว่านะครับผมโดย Narita Brian นั้นเนี่ยจะมี unique skill นั่นก็คือ Shadow Break นั่นเองนะครับโดยสกิลนี้เนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วให้เรานะครับหากทำการแซงคู่ต่อสู้จากการวิ่งวงนอกในช่วงของ Final Corner หรือว่าหลังจากนั้นได้นะครับผมซึ่งข้อดีของสกิลนี้เนี่ยก็คือเงื่อนไขในการติดนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำการวิ่งอยู่ที่วงนอกและทำการแซงศัตรูนั่นเองนะครับซึ่งการวิ่งอยู่วงนอกนั้นเนี่ยจะทำให้เราไม่ติดฝูงม้าตัวอื่นที่วิ่งอยู่ในวงในนั่นเองนะครับผมแต่ทว่าก็แลกมาด้วยความเหนื่อยที่จะมากกว่าปกตินั่นเองดังนั้นแล้วนะครับผมเราควรที่จะต้องมีสกิลสายฟื้นฟูที่เอาไว้ช่วยในช่วงท้ายเกมเพื่อให้สามารถใช้งานท่านี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นสกิล Straightway Adept นั่นเองนะครับผมโดยสกิลนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความเร็วตอนเวลาเราวิ่งทางตรงนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของสกิล Medium Straightway นะครับผมซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วในตอนที่เราวิ่งทางตรง แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะใช้งานก็ต่อเมื่อเราทำการวิ่งในระยะกลางนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่า Narita Brian นั้นเนี่ยจะมีสกิลที่เอาไว้ใช้เพิ่มความเร็วตอนวิ่งทางตรงถึง สอง สกิลเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สกิลถัดไปนะครับจะเป็นสกิลสายฟื้นฟูนั่นก็คือ Preferred Position นั่นเองครับโดยสกิลนี้นะครับผมจะช่วยลดความเหนื่อยของเราในตอนช่วงกลางเกมนะครับสกิลนี้เนี่ยจะทำงานกับสาย Pace Chaser เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีใครที่เล่น Narita Brian สายอื่นๆนะครับสกิลนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพขึ้นมานั่นเองครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูในส่วนของ potential skill นะครับผมโดย potential ในเลเวลที่ สอง นั้นเนี่ยจะมีสกิล Homestead Haste นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสกิลขวัญใจของหลายๆคนเลยนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะทำงานในตอนช่วง last bus นั่นเองนะครับผมเป็นสกิลที่แรงเอามากๆเลยทีเดียวครับ ต่อมานะฮะนั่นก็คือสกิล Beeline Burst นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่า Narita Brian ของเรานะครับผมจะมีในส่วนของสกิล Straightway อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Potential Level ที่ สาม นี้นะครับก็เลยทำการให้สกิลที่เป็นสกิลทอง Beeline Burst มาให้เราใช้งานนั่นเองครับผมนอกจากนี้ก็จะมีสกิลเขียวของ Potential ที่ สี่ อย่างสกิล Lone Wolf นะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีม้าตัวไหนนะครับผมที่ทำการใส่สกิลนี้มาเลยนั่นเองครับ ถ้าเกิดในกรณีเรามีสกิลนี้เพียงคนเดียวแล้ว แล้วก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ต้องวัดดวงกันนะครับผมว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยจะไม่มีใครที่ติดตั้งสกิลนี้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดในกรณีไม่มีคนที่ติดตั้งสกิลนี้มาแล้วก็ความเร็วของเราเนี่ยเรียกได้เลยว่าช่ำๆครับแล้วก็ในส่วนของ potential level ที่ ห้า นั่นก็คือ in body and mind นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่านอกจาก Narita Brian เนี่ยจะมี Homestead Haste แล้วนะครับผมแต่ยังคงมี Rare Skill in body and mind นั่นเองที่เป็น Rare Skill นะครับมีความแข็งแกร่งเอามากๆเลย ซึ่งสกิลตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้ทำการชี้ชะตาในตอนช่วงท้ายเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับผม จากความสามารถทั้งหมดนี้นะครับผมก็คงไม่ต้องคิดเยอะแล้วว่าทำไม Narita Brian นั้นเนี่ยถึงได้ออกมาในตอนช่วงนี้นะครับใช่แล้วครับผม Narita Brian นั้นเนี่ยจะเข้าเกมในวันเดียวกันกับการแข่งขัน Champion Meeting นั่นเองนะครับซึ่งสนามที่ใช้แข่งในรอบนี้เนี่ยจะมีช่วงท้ายเกมเป็นทางตรงยาวเลยนะครับผมซึ่ง Narita Brian นั้นเนี่ยจะมีสกิลที่ใช้งานตอนทางตรงอยู่มากถึง สอง สกิลบวกกับ In Body and Mind ที่ใช้ในตอนช่วง Last Spurt นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าขายตรงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่ชอบ Narita Brian และอยากจะกดมาใช้งานแต่ทว่าเพชรดันหมดเพราะกดการ์ดแม่คีกไปซะหมดแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาขายของเช่นเคยแล้วนะครับ Wisdom Top Up ร้านเติมเงินออนไลน์ เติมง่ายเติมไวไม่ต้องรอคิว จะเติมเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งก็เหมาะมากเลยในช่วงที่ไม่มีเพชรกดหา Narita Brian แบบนี้สุดๆเลย เพราะเนื่องจากว่าร้านของเขาเนี่ยโคตรถูก แถมไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงอีกด้วยนะ ร้านของเขาเนี่ยทำการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยใครจะกล้าโกงละแบบนี้ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วแล้วก็จะรออะไร ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมสามารถกดไปเติมกันได้เลยอ้อแล้วก็ก่อนที่จะเติมนะครับผมอย่าลืมทำการใส่โค้ด เจ ดี เอส นะครับใส่กันเยอะๆเลยนะครับผมเขาจะได้จ้างผมต่อครับขอบคุณมากครับ นอกจาก Narita Brian แล้วนะครับผมสำหรับในตู้นี้เนี่ยก็ยังคงมีการ support ระดับ เอส เอส อาร์ เข้ามาด้วยกันอีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือการ์ด เอส เอส อาร์ Sakura Chiyo No O นั่นเองนะครับผมโดยการ์ด Sakura Chiyo No O นั้นเนี่ยจะเป็นการ์ดสาย Stamina นั่นเองนะครับซึ่งความสามารถของการ์ด Sakura Chiyo No O เนี่ยจะมีความสามารถเป็นแบบใดบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมโดย Sakura Chiyo No O นั้นนะครับผมจะมี Unique Skill เนี่ยก็คือเพิ่มในส่วนของ Training Effectiveness นะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะได้ในส่วนของ Race Bonus เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยจะมี Friendship Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมี Mood Effect ให้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยจึงสามารถที่จะทำการเก็บเกรดได้อย่างรวดเร็วเอามากๆเลยครับผม Initial Friendship Gauge นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นั่นเองครับผม Hint Level นะฮะจะให้อยู่ที่ Level สองครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ Hint Frequency นะครับอยู่ที่ สี่สิบ เปอร์ครับสำหรับในส่วนของการ์ดใบนี้นะฮะจะได้ในส่วนของค่า Special Priority อยู่ที่ สามสิบห้า นั่นเองนะครับผม Stamina Bonus ให้เพิ่มอีก หนึ่ง แต้มครับแล้วก็จะมี Race Bonus สูงถึง สิบ เปอร์เลยนะครับผมโดยที่รวมจาก Unique Skill ของการ์ดใบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า เปอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี Fan Bonus ให้อีก สิบห้า เปอร์นั่นเองครับ ถัดมานะฮะเรามาดูในส่วนของสกิลของการ์ด Sakura Chiyo No O กันดีกว่านะครับผมโดยสกิลที่ได้นะฮะก็จะมีในส่วนของ Pace Chaser Savvy นะครับผมถ้าเกิดในกรณีเราทำการวิ่งในแผน Pace Chaser แล้วนะครับผมจะทำให้ความรู้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเอง ถัดมานะครับผมก็คือสกิล Steadfast นั่นเองนะครับโดยสกิลนี้นะครับผมจะทำงานเมื่อตอนที่เราทำการแซงคู่ต่อสู้ในช่วงของ Final Corner ได้จะช่วยเพิ่มความเร็วให้เรานะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยจะทำงานในส่วนของการวิ่งแบบระยะกลางนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นนะฮะจะได้ในส่วนของสกิล Shifting Gear ครับ สกิลนี้นะฮะก็จะได้ในส่วนของความเร็วเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดในกรณีเราอยู่กลุ่มนำนั่นเองนะครับผมในตอนช่วงกลางเกม ซึ่งเป็นสกิลของระยะไมล์ครับถัดมานะฮะนั่นก็คือสกิล Medium Corner นั่นเองครับสกิลนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความเร็วตอนที่เวลาเราทำการเข้าโค้ง ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราไปใช้ในการวิ่งระยะกลางนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้สกิลที่เป็น rare skill ของการ์ดใบนี้นะฮะนั่นก็คือ Speed Star นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่หลายๆคนจับจ้องอยากจะได้มาใช้งานมากๆเลย ถ้าเกิดในกรณีที่ใครเล่นสาย Pace Chaser นะครับผมโดยสกิลนี้เนี่ยจะทำให้เราทำการฉีกตัวออกมาในตอนช่วง Final Corner ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับผมเป็นสกิลที่ดีมากๆ ใช้งานสำหรับ Pace Chaser นะครับ แล้วก็สกิลถัดมาก็คือ Prepare to Pass นะครับผมซึ่งก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Speed Star นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับผมยังได้ในส่วนของสกิลเขียวนั่นก็คือ Spring Runner นั่นเองครับผม โดยที่ถ้าเกิดในกรณีเราไปวิ่งในส่วนของฤดูใบไม้ผลินั้นเนี่ยก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนั่นเองครับสำหรับการ์ด Sakura Chiyo No O นี้นะครับผมดูแล้วก็จะเหมือนว่าทำมาเพื่อให้ใช้กับการแข่งขัน Champion Meeting นี้ใช่ไหมครับผมเพราะเนื่องจากว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะมีสกิลที่ใช้งานในช่วงกลางเกมอยู่หลายสกิลเลยนะครับผมอีกทั้งเนี่ยยังมีสกิลทองอย่าง Speed Star ซึ่งเป็นสกิลที่ดีมากๆสกิลหนึ่งเลย แต่ผมอยากจะบอกว่าสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยให้ข้ามได้เลยนะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยในกรณีปลดเต็มแล้วจะมีความสามารถพอๆกับการ์ด Manhattan Cafe ที่เป็นการ์ด เอส อาร์ แบบปลดเต็มแล้วนั่นเองนะครับผมแถมการ์ดใบนี้นะฮะก็ยังมีในส่วนของค่า Special Priority ให้เพียงแค่ สามสิบห้า เท่านั้นเองครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากในกรณีใครที่มีการ์ดแม่คีกหรือว่ามีการ์ด เอส อาร์ สาย Stamina ดีๆ อย่าง Manhattan Cafe หรือว่าการ์ดมายานอท็อปกันอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหามาใช้ก็ได้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของตู้ Narita Brian และการ์ด support Sakura Chiyo No O นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับในตู้นี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการ์ด เอส อาร์ อย่าง Seeking the Pearl อยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าในพวกส่วนของการ์ด เอส อาร์ เนี่ยผมจะไม่ค่อยอธิบายเยอะนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าการ์ด เอส อาร์ เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากถ้าเกิดในกรณีเราเริ่มมีการ์ด เอส อาร์ กันแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยสำหรับคลิปของผมนั้นเนี่ยจะทำการแนะนำส่วนของการ์ด เอส อาร์ ที่ในกรณีเป็นการ์ด เอส อาร์ ที่มีความสามารถสูงจริงๆนะครับผมแล้วก็น่าจะหามาใช้ในตอนช่วงของตู้นั้นๆนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยสำหรับการ์ด Seeking the Pearl เนี่ยก็จะขอข้ามไปนั่นเองครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ